สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันวันต่อวันด้วยพระคำนะครับวันนี้วันพุธที่สิบห้ามิถุนายนสองพันยี่สิบสองเช้านี้พบกันด้วยพระคำวันต่อวันนะครับในพระธรรมปฐมกาลบทที่สามสิบสี่นะครับปฐมกาลบทที่สามสิบสี่ผมให้หัวข้อว่า อย่าตอบแทน การ อย่าตอบแทนด้วยการร้ายนะครับ อย่าตอบแทนด้วยการร้าย ในเนื้อหาในบทที่สามสิบสี่นะครับในหัวข้อของ พระคัมภีร์เนี่ยได้ขึ้นหัวข้อว่าดีนากับชาวเชเคม ดีนากับชาวเชเคม ดีนาเป็นลูก สาวนะครับของยาโคบนะครับกับเลอา ซึ่งเนื้อหาในบทนี้ได้บันทึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคนที่ชื่อดีนาว่า เขานะครับได้ถูกชาย เชเคมนะครับ ได้กระทำ ข่มขืนนะย่ำยี แล้วก็สุดท้ายผู้ชายที่ชื่อเชเคมเนี่ยครับ ก็มีใจผูกพันแล้วก็รักคนที่ชื่อดีนามากนะครับ จนพยายามทุกวิธีทางนะครับเพื่อจะ ได้นะครับดีนาเนี่ยมาเป็นภรรยาของตนเข้าไปคุยกับยาโคบ นะว่ายินดีที่จะมอบทุกอย่างยินดีที่จะ พร้อมที่จะ จ่ายค่าสินสอดนะครับค่ากำนันตามที่ยาโคบจะเรียกร้องเท่าไหร่ก็ได้นะยินดีที่ ให้ครอบครัวของยาโคบนะครับเข้ามาตั้งถิ่นฐานใน ในในบ้านของเขาในเมืองของเขา นะครับ ทำมาค้าขายก็ได้หรือจะซื้อหาที่ดินก็ได้ เปิดต้อนรับครอบครัวของยาโคบนะเพื่อ ให้ได้ดีนาคนนี้มาเป็นภรรยาของตนเพราะว่าแม้ตนจะทำความผิดไปแล้วนะครับแต่ว่าใจของเชเคมรักดีนามาก และอยากจะเหมือนผูกมิตรไมตรีแล้วก็ยอมทำทุกอย่าง นะครับเพื่อจะได้ดีนา มาเป็นภรรยา แต่ว่าเมื่อถึง หูของเรื่องนี้ถึงหูของยาโคบนะครับแล้วก็พี่ชายของดีนา พระคัมภีร์บอกว่าเขาก็เดือดร้อนและก็รู้สึก โกรธแค้นในใจอย่างมากเลยทีเดียวเพราะเรื่องนี้เพราะว่า ได้กระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับ ชาวอิสราเอลนะครับกับบุตรลูกสาวของยาโคบซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สมควรจะทำนั่นเอง ดังนั้นพ่อของเชเคมนะครับก็คือ ฮาโมนะครับฮาโมก็พยายามมาคุยมาเหมือนมามาขอลูกสาวให้กับให้กับบุตรชายของตน เพราะด้วยความโกรธแค้นอย่างนี้เอง พี่ชายของ ดีนาก็คือซิเมโอนกับเลวีก็เลยวางแผนนะครับ วางแผนที่จะจัดการกับ ครอบครัวของเชเคม ก็เลยหลอกว่าถ้าเกิดท่านต้องการแบบนั้นนะครับก็เลยบอกว่า ผู้ชายในเมืองหรือครอบครัวคนในเรือนของท่านเนี่ยจะต้องเข้าสุนัตก่อน ถึงเราเราถึงจะยก น้องสาวของเราหรือยกบุตรสาวของเราให้กับพวกท่านได้ ด้วยความรักด้วยความห่วงใยของเชเคมที่มีต่อเลอา ก็เลยยอมทำตามเงื่อนไขทุกอย่างครับให้คนในครัวเรือนให้ผู้ชายในในเมืองนั้นได้เข้าพิธีสุนัตนะครับเพื่อจะเหมือนจะผูกมิตรไมตรีหรือสามารถจะรับหญิงอิสราเอลมาเป็นภรรยาหรือ หญิงในเมือง ของเขาก็ไปเป็นภรรยาของชาวอิสราเอลหรือครอบครัวของยาโคบได้ก็เลยตกลงปรงใจที่จะยอมเข้าสุนัตกัน แต่ว่าใน หลังจากที่เข้าสุนัตไปแล้ว ปรากฏว่าพี่ชายของดีนานะครับได้ ได้หลอกลวงแล้วก็ ในขณะที่เขากำลังเจ็บ อยู่นั้นร่างกายไม่ได้พร้อมในการต่อสู้ เขาได้เข้าไปฆ่านะครับพ่อของเชเคมเชเคมแล้วก็ผู้ชายทุกคนในเรือน แล้วพระคัมภีร์บอกต่อไปว่าบุตรชายของยาโคบข้ามศพคนเหล่านั้นเข้าไป บุตรชายของยาโคบทั้งหลายนะครับ เข้าไป ปล้นที่เมืองของน้องสาวของตนที่เคยถูกย่ำยีพวกเขายึดฝูงวัวฝูงแพะฝูงลาตลอดข้าวของทุกอย่างในเมืองและในทุ่งหญ้าพวกเขากวาดเอาทรัพย์สมบัติเอาข้าวของในบ้านทุกอย่างกวาดต้อนผู้หญิงกับเด็กมา นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นและคนที่ทำ นั่นก็คือซิเมโอนกับเลวี นะครับ หัวข้อวันนี้ผมจึงบอกว่าอย่าตอบแทนการร้ายด้วยการร้ายหรืออย่าตอบแทนด้วยการร้ายนั่นเอง เนื้อหาของพระคัมภีร์ บทนี้เราเราพบเรื่องที่น่าเศร้าใจก็คือว่าดีนา เขาถูกย่ำยีถูกข่มขืน และอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนต่างชาติก็พยายามจะ เหมือนจะยื่นข้อเสนอให้ทุกอย่าง เพื่อจะได้ดีนามาเป็นภรรยาของตนยอมทำตามระเบียบยอมทำตามที่ อิสราเอลครอบครัวของยาโคบเสนอมา เพื่อจะผูกมิตรไมตรีเพื่อจะได้ดีนามาเป็นภรรยามาเป็นลูกสะใภ้ของตนแต่ว่ากลับถูกหักหลังด้วยลูกของยาโคบ นะ หักหลังไม่พอแต่ว่าถึงขั้นเอาชีวิตด้วยนะครับฆ่าทั้งพ่อทั้ง ชายที่ย่ำยีดีนาและพระคัมภีร์บอกว่าคนเข้าไปในปล้นในเมืองนั้นด้วย นะบุตรชายของเขาทั้งหลาย บุตรชายทั้งหลายของยาโคบ อาจจะมี พี่ชายอีกหลายคนที่ ผู้ชายที่บุตรของยาโคบเข้ามาร่วมในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่ โดยตามหลักของความยุติธรรมแล้ว ตามความจริงแล้วก็ไม่ควรทำอย่างนั้น เพราะว่าอะไร ในข้อที่สามสิบยาโคบนะครับ เนื้อความได้บอกว่า แล้วยาโคบก็พูดกับสิเมโอนและเลวีว่าเจ้าทำให้พ่อเดือดร้อน นะครับ เจ้าทำให้พ่อเดือดร้อน และนะครับทำให้ชื่อของอิสราเอลหรือชื่อเสียงที่ดีของยาโคบเนี่ย มันเสียไปในหมู่ชาวคานาอัน และชาวเปริสซึ่งอาศัยอยู่ในดินแดนนี้เขารู้หมดเลยว่าครับ ว่าครอบครัวของยาโคบลูกชายที่ชื่อซิเมโอนเลวีได้เข้าไปฆ่านะครับชาว เชเคมและพ่อของเขาและคนในเมืองนั้น ปล้นเอาสิ่งของเข้าไป นะเป็นสิ่งที่ที่ซึ่งจะสร้างศัตรูที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยเหมือนกัน ดังนั้นผม นำเหตุผลสองเหตุผลด้วยกันที่อย่าตอบแทนการร้ายด้วยการร้ายหนึ่งก็คือว่าเพราะว่ามันจะเพิ่มความ ทวีความทุกข์มากขึ้นเรื่อยๆมันจะทวีความทุกข์มากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราตอบแทนการร้ายด้วยการร้าย โอเคครับเราอาจจะได้รับความทุกข์ยากเราอาจจะได้รับความร้ายที่เกิดขึ้นแต่ว่าวิธีการตอบสนองวิธี ที่พระเจ้าจะให้เราจัดการหรือ แก้ไขกับเรื่องเหล่านั้นเมื่อคนหนึ่งทำผิดก็ควรจะรับผิดตามสมควร แต่เมื่อเมื่อใดก็ตามถ้าเกิดเราคิดถึงจะเอาชีวิตหรือทำการร้ายที่มันมากขึ้นอีกมันก็จะเพิ่มทวีความทุกข์ ให้กับ คนคนนั้นหรืออีกฝ่ายตรงกันข้ามและก็จะทำให้เกิดความ อาฆาตความแค้นเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายและ อาจจะสะสมความรู้สึกนั้นเพื่อจะแก้แค้นกันไปกันมาแก้แค้นกันไปกันมาเรื่อยๆความทุกข์มันจะทวีมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นการตอบแทนการร้าย ด้วยการร้ายย่อมเป็นทางออกที่ไม่ดีอย่างแน่นอน สองก็คือว่าเพราะว่าการที่เราเองจะไปตอบแทนการร้ายด้วยการร้ายนี่ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า และยาโคบได้แสดงให้เราได้เห็นว่าสิ่งที่ลูกชายของเขาทำนั้น ยาโคบไม่ได้เห็นด้วย นะยาโคบบอกว่านำเรื่องเดือดร้อนมาสู่พ่อทำไมแล้วก็ชื่อเสียงในหมู่ชาวคานาอันที่ ที่เขาจะรับรู้หรือได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะเสื่อมไปนะครับมันก็จะทำให้เกิดทางที่ไม่ดีต่อครอบครัวของยาโคบนั่นเอง นั้นขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาเนื้อหาในเช้านี้ ได้เตือนสอนเราทั้งหลายด้วยเช่นกัน หากสิ่งใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเราที่มันเป็นความทุกข์หรือความ อยุติธรรมเกิดขึ้น ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้เรามีสติปัญญาที่ดีอย่างเพียงพอที่จะจัดการกับปัญหาเหล่านั้นอย่างถูกต้องนะครับที่เราจะไม่เพิ่มความ ทวีความทุกข์ขึ้นไปอีกที่เราเองจะไม่กระทำผิดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วยการคิดหลอกลวงหรือคิดเอาคืนนะเอาคืนบ้าง ซึ่งเป็นทางออกที่ไม่ถูกต้องอย่างแน่นอนนั่นเอง ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรและให้ถ้อยคำในเช้านี้ได้เตือนสติและให้เราได้เห็น มุมมองในการใช้ชีวิตในทุกๆวันเพื่อเราเองจะเข้าใกล้และติดตามและอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้ามากขึ้นขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้านี้ให้ถ้อยคำของพระองค์ที่ปรากฏขึ้นในพระธรรมปฐมกาลบทที่สามสิบสี่ เราพบเรื่องราวที่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจของดีนา และความอา อาฆาตความโกรธแค้นของพี่ชายของดีนาและได้กระทำสิ่งที่ ร้ายแรงมากยิ่งขึ้น ถึงการเอาชีวิตของคนเชเคมและพ่อของเขา และคนในครัวเรือนของเขา ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาสอนเราทั้งหลายที่เราเองจะเรียนรู้ และเข้าใจมากขึ้นในการใช้ชีวิตของเรา เมื่อเราเผชิญความทุกข์ยากเมื่อเราเผชิญความเศร้าใจเสียใจให้เรามีสติปัญญาที่ดีในการที่จะโต้ตอบหรือแก้ไขสิ่งเหล่านั้นด้วยสติปัญญาและให้พระวจนะของพระองค์นำทางชีวิตของเรา เพื่อเราเองจะเป็นแสงสว่างเป็นเกลือเพื่อเราเองจะไม่ตอบแทนการร้ายด้วยการร้าย ขอพระเจ้าทรงสอนและนำเราทั้งหลายต่อไป ขอบคุณพระองค์เราอธิษฐานทูลขอสิ่งเหล่านี้ร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ